สองพันสี่
ไอ้นี่ได้สองพันสี่
ครับสี่ได้
สี่ได้
ครับ แล้วก็มีวงจร protector
เออวงจรเอาเอาไม้มา
ขอโทษขอโทษครับ วงจร protector
เออ
ครับ ไฟยี่สี่
ยี่สิบสี่
ครับ ไฟเลี้ยงพัดลมยี่สี่
อืม
นะ
แล้วมีอะไรอีกนอกเหนือจากนั้น
นะขอเป็นสิบห้าโวลต์สิบห้าโวลต์ศูนย์สิบห้าโวลต์อีกหนึ่งชุด
อืม
ครับ
อืม นี่ต้องถ่ายด้านหลังมาดูป่ะ
อ่าถ่ายป่ะ
เออ ด้านหลัง โค้งอะไรนะยามาฮ่า
คงยามาฮ่าครับ แต่เราไม่เอาแล้ว
โค้ง
อืมครับหลวงพ่อบอกว่าซ่อมแล้วหาช่าง
เออโค้งโค้งยามาฮ่า
ยาก เนี่ยรุ่นท็อปเลยนะ
อืม อืม
แต่ไม่เอา
ท็อปแมว
อืม
รอไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์
โอ้หลายเจ้าแล้วบางคนก็จะเอาไม้จะขอไม้ซื้อไม้ของเขามาอย่างดีๆอะมันมาลือทั้งหมดเลย
ขับได้
ไม่ได้นะครับ
ตอนมานะ
อ่าก็มาก็มาเออมาได้มาได้ ฝาวาวเขาลักไปแล้วน่ะ ฝาวาว
อ๋อมาไว้ตรงไหนเขาลักอ่ะ
โอ้คำเหนียวไม่มีแล้วคำเหนียว
อันนี้ไปซื้อมาจากไหนนั่นทีแรกอะ
เขาให้มาเนี่ยคงต้องคำอะ
คุณคำไหนนะ
คงต้องคำให้
ที่
คงเพียนอ่ะ
อ๋อ
เป็นไงครับ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเนี่ยอย่างนั้นคอ
ว้าแล้วเชือกอะไรนะในกระเป๋าเนี่ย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 
ไหนโอ้ย
โอ้โห
เนี่ยครับเนี่ยเป็นเป็นไงตายแล้วไม่ค่อยเจอกันเลย
ยังยังไหวใช่ไหมน่ะ
ไหวไหวครับไหว
โอ้โหเนกเอาหมอนออกมาเอาหมอนมาให้สิเนี่ยจะให้พักผ่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เปิดอย่างเงี้ยเออ เปิดล็อกนะจะให้พักผ่อนแล้ว
โอ้โหพักผ่อนไม่ได้เลย
เอาเอาหมอนมาให้พักผ่อนแล้วเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่มีตัวเขาว่า
โอ้โห
แล้วไปไหนแล้วครับเดี๋ยวนี้เลย
ก็ทั่วประเทศเลยสิ
ทั่วประเทศเลย
อืมไปสิเดินดิ
อ๋อ
เออแม
ไหน่แล้ว
โอ้โห
นาน
ตายเลย เออ เมื่อวานจะหมอนมาให้ไม่อยู่สิได้ไหม
ไม่ได้อะ
เปิดล็อกดิ
ตรงไหนอะ
โอ้โหเนกนี่ ตายเลยเสียชื่อช่างเนกหมดเลยนี่
อ๋อ
เออ เอา
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดหมดเลยเนาะ
เอา เออ ตายเลย เอาอีแถวใหญ่มา เออน่ะ ยันเต็มอะ ไปเกิดไปเทศมาก็
โอ
เออ
้
ถวายหมอนมางั้นต้องแจกให้ทั่วถึง เขาบอกว่าให้ให้เอาไปพักผ่อน ได้ไหมน่ะ
ได้ครับ
เออ นี่แหละ เอาหมอนให้
โอ้
อ่ะมอบให้เองเลยครับ
เออเอาเลย นั่นแหละเออ
เอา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 ครับครับ
นั่น นี่แหละหมอนอีสานแท้เลยเนี่ย
ครับ เนี่ยนะ
อ่า
โอ้ยใช้ขาแท้เลย
เออให้พักผ่อนแล้วไม่ให้ทำงานแล้ว
เออ ได้ได้มีใครแล้วครับล่ะ
ก็เดินปัดเลยนะนึกก็หายแล้ว
โอ้โห
เออดูดูนี่ตำรวจนี่โอ้โหไม่ไหวแล้วจะให้พักผ่อนแล้ว
โอ้ยิ่งหนักก็สิครับเนี่ย
ฮะ
หนักยิ่งหนัก
มันเบามั่งแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
โซ่ไปนั่นนะครับโซ่ไป
นี่โก โกดังโกดัง
คุณดัง
นี่ นี่โกดังช่างนง
เออของเขาของเขาคุณดังคุณดังของเขา
เป็นไงนี่ กุ เออ กุช่างนง
เออครับ
นะของเก่าๆมีเยอะ นี่
เออ
จะจะดูอะไรแล้วนี่
สองร้อยพันได้
ของดี ของดีๆมาเนกทำเสียหมด
อ่า
เอ็มหลอดเอ็มหลอดอาจารย์เปิดหน้าเอ็มหลอดเนี่ย
เออ
พอเปิดหน้าเอ็มหลอดดิ
เนี่ยนี่ให้
ครับ
นี่อะไรนะครับ เปิดเปิดเปิดหน้าตะวันตกหน้าตะวันตก
เปิดเลยพ่อเปิดเปิดเปิดให้พระดู
นี่ ขยายหลอดยังมีนะ ใช้งานได้ด้วย
ครับ
เออ ไม่ใช่แก่ถ้าของ
โอ้โห
คนก็แก่
อ่าทีนี้
นี่
ทีนี้ตั้งแต่ลูกไอ้ที่เขาเนี่ยครับเนี่ย
เครื่องแรก
เนี่ยเครื่องแรกเลยนะครับ เนี่ย
เนี่ยนะ
โอ้โห
ครับ
ไปเนี่ยคนจะขอซื้อไม่รู้จะนั่นโอ้โห ของเก่า
โอ้โห
เครื่องแรกของที่บ้านเลยครับ
ยังใช้ได้
ๆได้
ยังออกงานอยู่ไหมเนี่ย
ก็ว่าจะไว้ให้ลูกให้หลานดูแล้ว
โอ้โหเก็บเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
ครับ
ครับพิพิธภัณฑ์
เนี่ยเครื่องแรกเลยนะเนี่ย
นี่ เนี่ยนะ
ครับเครื่องแรกของบ้านเลย
ครับ ผมบ้านเนี่ยมีเครื่องเดียว เนี่ยแล้วผ่อนด้วยนะ ดาวไปสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วตูดฮอนอ่ะ
ฮะ
ตูดลำโพงอยู่ไหมน่ะ
ตัวลำโพง
ปากลำโพงอ่ะ
ก็เออบักบักลำโพงไม่ไม่ไม่เก่า
ไอ้ผาลักไปขายแล้ว โอ้โห
อันนี้ใช่เนี่ยเนี่ยมีเครื่องเดียวเนี่ยหากินมาเครื่องนี้เครื่องเดียว
เนี่ยนะ
ครับครับเนี่ย
ได้เมียมาสามสี่คนกับไอ้เครื่องนี้แหละ
นี่แหละ เนี่ยอีกเครื่องนี้แหละ โอ้โห
โอ้โหนี่ จะเจองูไหมเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอครับ
โอ้โห นี่ขายดักอะไรดักงูหรือดักอะไรเนี่ย
แมวแมว
แล้วไอ้เครื่องนี้ล่ะ
เครื่องนั้นเครื่องเครื่องนั้นก็เหมือนกันนะเครื่องนั้นเขาสร้างมาให้น่ะไอ้ ไอ้ไอ้แบสไอ้แบสสร้างให้
ช่างแมนช่างแมน
เออ
ไอ้นี่สั่งต่อ แล้วช่างแมนยังอยู่เนี่ยหรือตายหาไปแล้ว
โอ้อยู่ไม่เอาแล้วครับ บอกเลิกเลย
สุขินโทรทัศน์นะครับ
โอ้
แต่สร้างให้หกร้อยแล้วนะหกร้อยบาท
เนี่ยนะ
ครับโอ้แต่ดังดังมาก็ไม่ยืดไม่ไม่ยาวไม่ยาว
โอ้โห นี่มันกรุเลยเนี่ย แล้ววันนี้ออกไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็เราจะพักแล้ว ก็ก็ไปเก็บไฟแล้วช่วยช่วยเดี๋ยวก็เก็บไฟมากัน
ไปช่วยหรือไปทำเองหมด
ทำเองก็สิ
ก็นั่นนะสิ
ทำเอง
นี่รุ่นใหม่
อ่าอีอีนี่รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่กองอเยาะนี่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแปลง
แพง
นะอเนกสี่แคว
อืมแพงแน่
อ่า
จะ
แต่แม่
จะแปลงโฉมยามาฮ่านะยามาฮ่า
อืม
นี่
ทีนี้เขาหามาให้เนี่ย
อืม
ผมมา
ฮะ
ทีนี้เขาหามาให้เนี่ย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 
แถมหลอด
แอปหลอด
เอามาทำอะไรน่ะ
ฮะพิธภัณฑ์อีก
ซื้อมันเท่าไหร่น่ะ
ให้ให้เฉย
เฮ้ยที่นี่เก็บเลยเขาก็ให้มาเก็บด้วยครับ
เออ
โอ้โห
แต่ รู้ไหมล้างหนูอัดแน่นเลย
เนี่ยนะ
เนี่ย
สอเสียงชัยบริการ
หลังหนู อัดโอ้โห
แจ๋วเลยนั่นทำไมน่ะ
กินข้าวครับ
โอ้โหทีนี้
นี่ได้มาใหม่
ทีนี้ที่ไหนมาใหม่ใช่ไหมน่ะ
ครับ ซื้อเก่ามา ซื้อเสียมาซ่อม
ซ่อมแล้ว
ยังไม่เสร็จครับ
โอ้ลงตัวไหมเนี่ย
พ่ออยากได้ก็เลยเก็บมาให้พ่อ
โอ้โหคสิ
แต่มาเดี๋ยวเดี๋ยวพอดังปุ๊บเดี๋ยวเอาไปหมด
เหรอ
โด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 ห้าพันหรือหกพันแล้วนะเอาไปแล้ว หมดแล้วเอาไปไม่เหลือ
ด้วยนะ
เอ๊ะ เอาไปแล้วทำไมไม่อยู่นี่ได้เว้ย
เออ
อืม
อเนกบริการ
โอ้ไม่ได้
โอ้โห ไม่ได้เลยบเอาของเสียมาให้พ่อ
อ่า
เอาเสียปุ๊บมาทิ้ง
เออ พอพอ
ไว้แต่ก็ทำเสีย
พอดีแล้วเอา พอดีแล้วเอาคืน
อ่าแล้วมันเครื่องก็ประชาเลยบอกว่านะ
เออ
ว่าอะไรไม่เหลือแค่เนี้ยออกแค่แค่แค่บอกว่าเหลือแค่เนี้ย
เออ
ต้องวิ่งไปซื้อมาให้อีกแล้วนะเอาโหเติมแบงค์เติมมาให้แล้วนะ
แจ๋ว เออทีนี้พักนะเอาเอาหมอน เอาหมอนมาให้นี่ต้องพักผ่อนให้ได้ละโอ้โหสามสิบสี่สิบปีนี่เคียงบ่าเคียงไหลมาก็เฉลาโฟโต้เนี่ย
โอ้โหโอ้โหนานเลยเนาะ
เออ เดี๋ยวยี่สิบ
นานนมนานโอ้ยนาน
ห้า สามสิบกว่าปีนะ
สามสิบกว่าปีครับ
ครับเนาะ
สามสิบกว่าปีอ่ะ
ผมอยู่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะ
เคียงบ่าเคียงไหลกัน
โอ้โห
ช่างนงมานี่โอ้โห
อยู่มาเนาะ เจอกันมานานเลย
เออ นานมากเนาะ
โอ้รู้ท่าน
นะ
บางคนไม่ไม่ไม่เจอกันแล้ว
ไม่มีมาไม่ได้มาคุกคีอย่างงี้แล้วเนาะ
ไม่มาเลี้ยวแลกันแล้ว
เออไม่ไม่อย่างเงี้ย
เออ ก็เล่นเอาเจ้าวาดวัดบางกลมเปลี่ยนไปหลายยุคอะ
หลายยุคแล้ว
หลายยุคเนาะ
ครับครับ
หมอทำขวัญก็ตายไปหลายรุ่น
หลายหลายแล้ว
แต่ก็หมอเพาะเนาะ
ใช่ผมเพาะก็
เออก็ผมบอกแล้วบอกว่าเหล้าเนี่ยบอกเขามาจากบุรีมึงยังไม่ดูด
เออ
มึงดูกูดิเหล้าบุหรี่กูไม่เอา
เออ
เออ
หมอเพาะ หมอพง
โอ้ทางนั้นเลยไอ้หมอหลอม
และ ถ้า นายก เทศบาลก็เปลี่ยนไปหลายยุค
เปลี่ยน เปลี่ยนเยอะ
ตายไปก็หลายคนแต่ช่างนงยังอยู่
ครับ ก็แบบพระอาจารย์โตอะเนาะ
เออ
เน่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 นี่
เออเออ
คุณต้องดูนี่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 
เออ
หลักอะไรหลักไฟฟ้านานนะนมนาน
เออ เออเท่านั้นก็เปลี่ยนไม่รู้กี่ยุค
หมดแล้วหลุดหลุดรถหมด
ช่างนงก็ยังไปทำเครื่องไฟอยู่ได้ตลอด
ครับ
นะ
เออ
เออ
หลวงพ่อโตพระดงบอกแม่
หมดหมดรุ่นแล้ว
เออ
อยู่ยืนยาวเป็นเสาไฟเลยอะ
เออ
โอ้
พระโตพระโตพุดง
คนมีจิตใจได้ช่วยเหลือ
โอ้โห
คนตลอด ไฟดับไฟอะไรมาช่างนงไฟดับมาช่างนง
อ้าวก็ผม
มืดค่ำดึกดื่น
ก็ก็ใช่อะสิผมผมบอกว่า
เออ
เออผมก็สอนเนี่ย
มาตามสองทุ่มกลับแจ้งเนี่ย
เออ ผมก็บอกจังนะว่าพวกพวกพวกลูกก็เนี่ยลูกพวกลูกเขยก็จะบอก
อืม
เจอใครให้ทักบ้างอะไรบ้าง
อ่าทำกุศล ชีวิตเราจะยืนยาว
เออได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วไป
กำนันหลองก็หนีไปแล้ว
ครับ
โอ้โห
เอ้านั่นน่ะ
ปลาหลองนี่เนี่ยโอ้โห
เออ
เออ
แต่ช่างนงยังอยู่
ยังอยู่
นี่
เป็นสิบแล้วไปอะ
เยลี่ไปไงเนี่ย
ฮะ
เยลี่
เยลิตาแต้มอ่ะ
ทีนี้อะ
อ่า
เออ
อยู่
เยลิตาแต้มอ่ะนะ
เออ
อยู่ไหน
ก็อยู่บ้านอะ
ไอ้ร้านนาแวะเนี่ยนะ
อ้าว
ครับ
เออ
อยู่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 
แต่ถ้าคนชื่อนงนี่ มันต้องไปคนนึง
โอ้โห
เนาะ
ต้องตายไปเข้ามาลืมเลยอ่ะ
เออ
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 มัน
ได้
เออ แต่มันคนละนงกันซะ
คนละโต
เออ มันคนละฝั่งคลอง
ใช่
แหม
คนละฝั่งคลอง
มันเข้าผิดที่ซะมั้งนะ
เออไม่ได้
โอ้
โอ้โหโอ้เขาบอกว่าบ้านเดียวคุยเตียบอกมือการหัดความอดทน
เออ
ต้องมีความรับอดรับทน
อดทนมีความรับผิดชอบ
ใช่
แล้วไปกินข้าวต่อที่บ้านแม่แป๊บเดี๋ยวมา
หลายมากินนะนะเขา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 จะกินอย่างเงี้ยกินนิดนิด
อ๋อ
ทิ้งไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวมาแล้ว
เออ เนี่ยนะ ไอ้สี่แควเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวเขาบัดช่อเลย
เออ โอ้
ครับ
เอาเมื่อวานลูกสาว
เดิน
ลูกสาวเขาพาไปเลี้ยงอ่ะ
โอ้โฮ
เมื่อวานเนี่ย
อืม
ลูกสาวเขาพาไปเลี้ยงที่ไหนไม่รู้